เอาละ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดขนมแล้วนะมันก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละ มันบ่ฟู มันก็ผิดพลาดทางเทคนิค แต่ถึงมันสิบ่ฟูมันก็ยังกินได้อยู่เพราะว่ารสชาติยังมันก็ยังคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเออแต่ว่าหน้าตามันอาจสิบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยัง
ลองใหม่
เฮาก็อืมเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิมาลองเฮ็ดอีกเดี๋ยวเราต้องไปหามะกล้วยสุกมาก่อนเนาะ แล้วก็มื้อนี้เฮาสิเอาไปให้อีแม่เฒ่าซิมแล้วก็ อันนี้มีนมเนาะของคุณป้าปีใหม่เพิ่นซื้อให้คุณยายแล้วก็หมู่คุณยายกินจะได้ก็ขอบคุณคุณป้าปีใหม่มากๆนะคะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเนาะสุขกายสำบายใจเด้อ แล้วเฮาสิเอานมแล้วก็อัน อยู่ในนอกนะมีสามสี่คน หมู่คุณยายน่ะเมื่อเบิดแล้ว แต่ว่าตอนซ่อนเฮ็ดขนมน่ะยังอยู่ เอาขนมแล้วก็นมไปให้ชิม อันนี้นะให้กินอันนี้นะให้ชิมไป เอาเกือบเฮีย ญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่นว่าโทษญี่ปุ่นลุงเฮาเฮ็ดขนม เฮาเห็น
ผู้ถ่าจนเมื่อบ่ได้บ่
อันนี้นม
เมื่อเลยมาถึงสิมาแว่เลยว่ะ
อันนี้นมให้กิน
เมื่อเก็บหอมเมื่อให้เขาอีโบ
อันนี้คืออีแม่ของคุณป้าปีใหม่ให้พรเราแน่เราซื้อให้เจ้ากิน
ขอบใจขอบใจ
นมนี่นะ อันนี้ของเบาแป๊บแล้วสิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ลุงเลินกำลังมาแต่เห็นงาน
บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ว่างมื้อนี้
แม่นบอก
อืมว่างเลยได้โอกาสเข้ามาเลาะเลาะอ่านเลาะหลินพักผ่อน
เอามาแล้ว
ลุงชิมดูหัน
สบายด
ว่าเจ้าจะ
ผ่อนพักผ่อน
บ้าน
ีขอบคุณหลายๆเด้อมาเลี้ยงผู้เฒ่าก็เป็นบุญเป็นกุศลปีใหม่ สุขโชคลำลับรวยๆและปีใหม่นี่ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเด้อ เป็นบุญเป็นกุศล
กินอยู่แม่นมเล็กละซอย
ร่ำมันรวยเด้อ
กินบ่ลงดอกกินบ่ลงดอก
สำหรับขนมและนมนี่
อิ่ม
โอ้ยเฮานี่
สุขภาพแข็งแรง
ลุงเรือนหายพรได้บัดนี้
มันเยินมันเยิน
ขนมเฮา
กินมีเหือมีแหงบ่
ชิมดู
กินแล้วมีเหือมีแหง
อันนี้เค้กกล้วยหอมนะแบบหน้าตาแบบว่าค่อยโอเค
โอ้ คืออยากนมไม่ว่า
<laughs> กูอยากนม
โอ้ยเถ่า นม ยังบ่ทันพอนม
ที่มึงดูมันแซ่บอยู่บ่บ่
อัน อันนี้ของบอแป๊บนะแป๊บมาเอาเลย
ได้นมบ่สิเป็นหยัง
นมมันสิเป็นหยัง
บ่แม่นนมเปรี้ยวคันนมเปรี้ยวมันมีกรด
ขนมขนมพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ๆนี่นะ
อิ่มมัน
ยังอุ่นๆอยู่ยังร้อนๆร้อนๆ
โอ้ย
ลุงไว้ละ
พี่น้อง
บีออกแล้วมันสิออกฮะ
อืม
เก็บอันนั้นไว้
อ๋อนี่มันสั้นนั่นแหละบ่มีการติดอือ
เอาไว้บ่
เฮ็ดกล้วยเขียวนะ
แม่
อันยังอันนี้เฮ็ดนะ
เค้กกล้วยหอมเอามากล้วยเฮ็ด หอมอยู่ อันนี้คือธรรมศาสตร์เลยนะบ่ได้ปรุงแต่งกินเนาะสีก็บ่ได้ใส่
กินบ่รู้กิน
หอมกล้วย
โอ้ยกินสิ
เอากล้วยไปเลย แต่ว่าใส่
แซ่บอยู่
นุ่มๆนะ
แซ่บอยู่ลุง
แซ่บแซ่บ
นุ่มๆหวานๆบ่
แซ่บพี่น้องครับ
แต่ว่าหน้าตาลบ่ฟูเนาะรสชาติมันน่ะได้พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวอีกสองสามมื้อเราไปหากล้วยสุกมาอีกก่อนนะจังเสร็จอีก ซิมดูแม่
อืม
มัน
อิ่มหยังเอ้ยปิ้งซิมแม่
หักแต่ว่ามันบ่อยากพก
อิ่มมัน
บ่อยากพุไปนะ
บ่อยากพูด
เออมันมันบ่อันนั้นเด้
มันบ่อยากคือ
เอาไว้ให้กิน
มันบ่
ไข่คือ
เด้อของ
ฟูเนาะ
แป้งเนี่ย
แจก ไปเก็บหอมไปชงเขาสิมาแว
ไผ
<laughs> เมื่อก่อนก็จะ
หมู่คุณยายนะสั่งไว้
ป้าน่ะมาเห็นไหม
หาไว้
ฮะ
ล่องหน้าผมว่าสวนเฮาในทางน่ะ
ไผมา
ไป
ปลาเรียน
อืม
มา
เรียน
เออปิ้งซิมดู
แล้วถามอยู่ เขาอยู่นาบอกโอ้ยเขาไปให้ไปหางมหอยนะอยู่อยู่อ่ะมีผู้อยู่อยู่
เงียบเงียบพี่น้องมื้อนี้หันซะแซงกันเนาะ มาแต่ตอนแบบประมาณเที่ยงเที่ยงหลังจากนั้นก็ที่ตอนเฮาเรียนเฮ็ดขนมแล้วก็บ่มีค่อยมีลูกค้าเลย
ตอนเช้าสวยๆเขาไปบุญเนี่ยวันนี้มีบุญ
หายไปเลย เออมีเนื้อมื้อนี้มีบุญบ้านหนองบัวเนาะ กลุ่มผู้บ่าวไทบ้านท่านนี้ไปบ่มื้อแลงแล้วเนาะ
ไปของกระเป๋ามัน
<laughs>
ของกระเป๋ามันทันมากนี่ค่อย
หมู่บ่าวแบบนั้นไปของกระปอมนะพี่น้อง
ยังว่า
มันก็เลยไม่มีใครเลยเหลือสองสามหยอดนี่จ้ะ นี่ เดดแห้งเลี้ยงเนาะไม่ค่อยมาง่อยมาแง่
ขี่มาไก่
เป็นอะไร
สวัสดีพี่น้องสิเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังบ่
คือเสียงขี่มาไก่เถอะ
เอาแม่นมนะ ขยะ
แซงตัวเราแล้วก็
บ่ผิด คันนมเปรี้ยวมันมีกรดนะมันอันนั้นนะบ่ควร
หินเลยที่ลอยมาว่าไปช่อง
เป็นกระเพาะกินเอียงก็ลำบากเนาะ
อีกแล้ว
กินลงไปแซงตัว
ถ่ายแล้วมาจะเพื่อจะไปหมอคืน
สิตัวอะไร
สิกินเบิดอยู่บ่
ไปไปเป็น
บ่เบิดก็เอาไว้ให้ข้อย
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็สิเอาอันขนมออกไปให้ทีมอยู่นาซิมเนาะ
ไปช่องนี่จะขึ้นรอแก่ไปหาหมอไปขึ้น
เดี๋ยวไปพอกันอยู่นาพุ่นละพี่น้อง
เอาแม่เอาแม่จริง กินมันรู้
เย็นจ้อยลงกินลงไป
แซ่บจัก
อืมมันแช่เย็นเนาะซิมมึงดู
ขึ้นกัน
ซิมแล้วเว้านำเด้อ
กินมันตายมันทองเถื่อ
แซ่บ บ่แม่น บ่แซ่บนะพี่
แซ่บชำกัว
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันเป็นขนมพวกของหวานน่ะได้ๆมันก็เออโอเคอยู่แล้วแต่หน้าตามันบ่ได้พี่น้องหั้นแหละเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเราลองใหม่ พี่น้องนั่งอยู่ห่านบักดึกบักดุนเขาจะมา
ป๊าดพี่น้อง
แม่แค่กูเท่าไหร่สู
ขายหยังอยู่แนวกิน เดี๋ยวเช้าบาทเอาไหม
ถุงละซาวบาท
บักลายหนึ่งเลยเนาะมันหายาก
กินจักค่ะ
เธอได้กระปุกหนึ่งก็เจ้าบาทบอก
แมงอัน
กินกินจะไปใส่เท้าหน่อยสู
แมงดาโคกเขาเจ้าว่า
อุ้ยนี่เด็กกบเนี่ยเอาแม่ไปใส่เทาเออได้แหละ
ค่าขาบ่ ฮักตาย
ทงเท่าไหร่บ่เนี่ย
ไปหยัดลงหู
แพงค่ะ
กบนะถุงแปดสิบ
โอ้ยเขาไม่ได้เบิ่งมึงสุกุคน
เออ
อีหยังของเจ้า เอานะแม่นี่
แม่งเข้มประจำเจ้าทุ่งเท่าไหร่
เก้าบาท
ถุงละซาวบาท
สิบบาทสิขายให้บ่ขายบ่ขายก็เอาเมื่อเดี๋ยวนี้
<laughs>
ชาวบาทหนึ่งบอก
เจอกับหนักต่อรองกันดิ
ชาวบ้านนั้นเขาเอาธงหนึ่ง
ตะกี้พากันเชยอยู่บัดเปิดแล้วพากันมาเบิ่งแซ่
ตำแก้วนี่ไปใส่แก้ว
เออตะกี้เขาว่า
หอม มื้อเช้า
ๆอืม
ว่ามันมีแต่กบกับหอย
นี่ครัวตั้งแต่มันมีผสมสามสี่ตัวยังหอมกุ่นๆ
ป้าโถทำไรจุ
มันน่ะหอมได้แมงแคน
กี่ได้เท่าไหร่ สองผม
เจ้าอยู่เอาธงหนึ่งก็
สิบสองเลยเงินกีบนะ
เอาแม่มังหอยนี่
อันอันแรกให้ได้จ้ะ
บักซีมันไปตึกอยู่ไอ้กบนะ
เอาไปหน่อยบ่
เจ้าเอาเท้ามาบ่ทันได้ลาบอยู่
อันนี้คือหมักหอยพี่น้อง
เอาแล้วสิไปลาบที่
หอยนี่งมเอาบ่คือขว
ป้าเอากุ้งบ่
หอยน้ำมัน
ข้าวก็ว่าอยากได้กุ้ง
งมเอาพี่น้อง
หอยน้ำวะ
แล้ว ก่อนไปเอาก่อน
หอยนี่ใช่อยู่บ่อยู่น้ำอันนี้เขาเจ้างมเอา
กุ้งกับเบิด
แต่ว่าอันนี้เป็นแมงแคนพี่น้อง
อุ้ยครบแล้วสิ
แคนขาโปหอมเด้ตำแจ่ว
เด้เจ้าก็เอามันแค่
ใส่ซื้อไปจังสั้นละบ่ได้อยากดอก
นี่
เบิ่งนี้อันป้าจะไปหาในใส่คือหลายๆใช่ไหม
ก็รวยไง นางรวย เจ้าอยู่เจ้าอยู่นาดูบ่ เราอยู่บ้านนาดู
ป้าแป๊บเราได้มาจากแม่จากทงเป็นซิปบ่จังนี้น่ะ
แซ่บได้มันแข็งอันนี้
เมื่อวานนี่ก็บ่แม่นลาวบ่เมื่อวานนี่เจ้าก็มาขายบ่รอบหนึงเมื่อวานเราก็มาเลย
เออขอบอก
อีแม่มาไม่เงินนะบ่ได้มีเงินด้วยนี่
เห็นไหม โอ้ย
อีกแล้วชื่อ
เดี๋ยวฉันสิซื้อซอยทงหนึ่งให้เพิ่นมึงเพิ่นไหม
เป็นแม่ยังบ่มีเงินมีทอง
อืมนี่
สูงเท่าไรยายนะ
ข้าวเบิด
เงินกีบแล้วสัก
สิบสอง สิบสี่
เป็นเท่าสี่บาทบ่
แม่นสิบสี่พัน
ไปหาเงินก่อนเด้อ
นี่ใหญ่สามถุงนี่ใหญ่
บอกเลยเฮ้ยเจ้าเอาบ่สามบ่นั่นน่ะ
สามสิบสี่สามสิบหก
สามเออสามสิบหกพัน เอาให้ละสิบพันไปเลยให้ละสี่สิบโลด คนสวย
สามสามสิบหก แม่นบ่
แม่นแล้ว เงินกีบนี่เว้าลักอันนั้นโลดพี่น้อง ลักสิบไปเลยเลย
เอาไปสี่สิบพัน
โธ่ แล้วหายสี่สิบพันโธ่
เดี๋ยวเอาไปยาก
เจ้คนสวย เอา กวางแท้ <laughs> เอาไปให้แล้วเนี่ย ของอำมาลาน่ะสาม สี่ธง
เพิ่นจ่ายสี่สิบเลยเหรอ แถมมันแค่อีกทงหนึงค่ะเนาะ
แม่น
บ่มีทำแซง แซงเอามาอีก แซงเอามา
อำลาเจ้าหาย
นี่คือแม่ค้า
อีกใบพัน
แล้วเจ้าหาย
พี่น้อง
กีบนะ
ติดแล้วบอก
จ้ะ ใบพันกีบ
อำมาลาเราใหายติบอัน <laughs> สามสิบหก
แมงแคนยังเหลือสองถุงได้นี่
สี่ แต่ว่าเอาไปตำแจ่วมันหอมพี่น้อง
โอ้ยแซ่บไปเห็ดแจ่วแมงแคนนะแซ่บ
เขาว่ามันด่าโค
อืม
เขาบอกมันแค่มันด่า
แม่นเขาเจ้าเอิ้นแมงดาโคก
แม่มีสองถุง สบาย
เบิดแล้วเหลือทงหนึ่งบ่นะ
เหลือสองถั่ว
เหลือสองมือเหลือทงหนึ่ง
แม่หมายถึงแมงแคนได
แม่นแล้ว
เมามันเบิดนะ
เหลือสองเอาบ่
เอาให้ในทงหนึ่ง ซื้อออกมาให้เขาอยู่นะ
อีกมาเลยอีกทงเดียวเลยเนี่ยโอ้ยให้เขากินน้ำเนี่ยอย่ามาหาเมาอะไร
โอ้ยเอามาสอง เอามาสองรถ เสียไปหายายน้ำอยู่เฮือน
อืม
เอาไปให้แม่เฒ่าน้ำพี่น้อง
สรุปว่าเบิร์ดมาขายอยู่นี่นะ หาผงพกผงได้ขายบนเดียวเลย สำบายดีเนาะ
สี่สิบบาทพี่น้องทงละยี่สิบ
เดี๋ยวเนี่ย มันหายากพี่น้องมักกิน
ได้เด็กขึ้น
มันหายากเลยพี่น้องแมงอันแมงดาโคกเนี่ย
มาเถิด
ได้ซื้อกระตุกขนมให้หลาน
อืม แล้วเขามาในนี้เราคุ้มเลยเบิดไปเลย
โอ้มาในนี่เนี่ยขายไปร้อยกว่า ร้อยสี่สิบกว่าบาท เพราะว่าขายทั้งกุ้งทั้งบักหอยทั้งแมงแคนทั้งกบเนาะ
แม่น นี่แหละพี่น้อง มันหายากได้แถวเฮามันแบบว่า
นะ
ช่วงยามหน้าน่ะมันทันป่งปีก แต่ว่าช่วงนี้มันป่งปีกแล้วคันไปเอาแล้วมันเอาต้องเอายากคันเอาต้องเอากลางคืนพี่น้อง
กลางคืนนี่มันสิบ่บินเด้
แล้วก็ แม่นแล้วก็เสี่ยงพร้อมอีกเหี่ยวใส่ตานะ
เงียบใส่ตาเนี่ยฉันเคยแล้ว
แม่น
แต่บ่แม่นแมงแคนเลยที่เขาไปไล่ตามต้นขอก
แม่งแค้นคออะเหี่ยวใส่ตาตาบอดพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ตาแบบลวกเบิด
แม่นมันเป็นพิษคือหยัง
หอมหอม
แต่ว่าอันนี้เราเอาไปตำแจ่วบ่เป็นหยังหรอก ใส่ความหอมพี่น้อง
หอมแฮง ตัวเดียวของเราคงซ้ำกันเบิดเลย
ตัวใดก็ได้บ่ยากดอก
มันซ้ำกันเบิด
นี่แหละพี่น้องอาหารบ้านๆอาหาร พื้นบ้านเราอาหารธรรมชาติ หาไปตามนี่แหละ ผู้เขาเจ้าว่าบ่อนใดยังมีหลายเขาเจ้าก็หามาขายพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแลงแล้วพี่น้องเอ้ย
แนวกินแลงมื้อนี้เราก็สิเฮ็ดแจ่วแมงแคงแล้วก็ลวกผัก
นี่แหละ แม่น
มันแซ่บอยู่แล้ว
ตำแจ่วลวกผักพี่น้อง
ผักก็อยู่ในสวนมีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวว่าสิเอาขนมเอียงไป
อิหยังอำมาลาน่ะซื้อไว้ซื้อบ่
จ้าเราสิไปไสเดี๋ยวเราลงมาเราก็ซื้อไว้นี่แหละก็สิออกหน้า
นั่นแหละพี่น้อง
สี่โมงครึ่ง
บ่ได้ออกไร่ออกนาเด้อจ้าพากันไปหาหมอพี่น้อง
สบายดี
อันเก่าเราที่เราถ่ายตรงนั้น
ไปเลาะเบิ่ง
ถ่ายมาแต่เงินนี้แม่เฒ่าพู้นเนาะมื้อนี้ก็คือไป
ว่า
เมื่อยนะแม่
เมื่อยอีกแล้วพี่น้อง
ก็เลยสิพากันไปหาหมอนะนี่
ใช่แต่ว่ามันทางดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะแต่เก่าคุ้มเด้
เมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยมาบัดเดียว
เออเพิ่นกำลังบอกสวัสดิ์ว่าสิไปตัดผมสรุปบ่ทันได้ตัด
บ่ทันได้ตัดแล้วขี่รถออกไปแล้วก็เมื่อยก็ดอก
ทางก็เขาว่าเออสิไปตัดผมเด้อว่ะ
มันเมื่อยมาบัดเดียว
แล้วไปแล้วว่าโทรมาว่าสิไปหาหมอพี่น้อง
เมื่อยแล้วเมื่อยวูบๆ
มันเมื่อยแล้วหัวใจมันสั่นมันเต้นนี่เต้นไว
เป็นคืออันนี้เนี่ยบ่จัก
เอออันนี้เจ้าเราเป็นหยัง
อืมมันเป็นแบบมันจะเมื่อยแล้ววับวับวับ
เมื่อยแล้วคือไปใช้บ่ได้ก็ยังบ่ได้หันใจยังยากหันใจยังเมื่อย
ไปยังเฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
ว่าว่าหันใจแบบมันบ่ทั่วท้องอะนะ
เนาะถ้าเราอยากกวดแบบคักๆมันแม่นกระเพาะอีหลีบ่
มันเศร้านะมันเศร้านอนหากยาเท่นี่ได
เอออย่าลองเอาหักยามันน่ะมากินเด้อ
อ่า
อย่างแล้วจะกวดเบิ่งก่อนอยู่
ลองเอาเออไปกวดแล้วลองไปเอายาแบบอันนี้มากินเบิ่ง
มันเป็นหยัง มันใจสั่นแล้วมันเป็นเต้นตึบๆๆๆเข้ามาแล้วแบบมันเมื่อยนะ
ครับ น้องเขานะครับมันได้ยินอีหยังแบบว่าเสียงตกใจแล้วมันว้าวเราได้ว้าวว้าว
แต่เลย
ลูกหัวใจ
เนาะอย่าคือโรคหัวใจคันว่าล่ะ ตอนมื้อนี้พ่อน้องเมยพาไปพี่น้อง
ไปจากเมื่อยแล้วก็เมื่อยบ่ได้เสียงอิหยังก็ไปจากเมื่อยแล้วก็เมื่อย
เออมันเมื่อยเองนะมันบ่ได้ยินเสียงอิหยังแค่กับ
ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
ไปหันไปนี่ก็คือเสียงตู้เสียงหยังก็คือธรรมดาอยู่ก็บ่ได้เป็นแบบมันจักเป็นวึบๆๆเข้าโลด
มันอยากเป็นแล้วมันเป็นบาดเดียว
นั่ง สด นี่ครับเนี่ยแบบบ่หินใส่เนาะ
พุ่นละเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ปากซ่อง เดี๋ยวส่งสิไปได้ไปกวดตามคลินิกน่ะเนาะ
กวดโรงหมอก็มันบ่มีหม้องกวด
<laughs>
เขาก็เมื่อ หมอค่ะหมอใหญ่เขาขึ้นไปแล้วเขาเลิกไปแล้วสี่โมงคือเขาเลิกหมอใหญ่
อยู่โรงหมอน่ะแบบอืม หมอใหญ่ขึ้นเบิดพี่น้อง
จำแต่หมอน้อยแต่
มีแต่หมอฝึกหัดอยู่หั่น
เออจำหนึ่งเขาก็บกวดแต่เขาไม่แต่
เขายังบ่ทันได้รู้หยังซ้ำเนาะ
แต่เช้าก็บ่มี
ปวดมันบ่เป็นนะนะหมอ
<laughs>
แต่เช้า เอ็ก
เมื่อยอีกแล้วพี่น้อง
เอ็กเอ็ก
เมื่อยเมื่อยมาคนเดียว
เมื่อยอยากได้เมียบ่จังว่าคือเมื่อยดูเขาดูเขาแต่ว่า
เมื่อยจากได้เมียบ่แม่นเมื่อยแนวนี้ดอก
เนี่ยบ่
<laughs> แม่นบ่ หลายๆคนก็แนะนำว่าให้ไปกวดอยู่ไทยเนาะ ก็เดี๋ยวสิไปพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันไปบ่ทันก็ต้องไปหาหมอในบ้านก่อน
หาหมอแถวใกล้บ่ล่ะพี่น้อง
ไปหาไปหาหมออยู่ไทยก็ไปสิพาไปคันว่าจะไปดินขามอำเภอนี่
เนาะไปกับแม่น้องเมยในสวรภาอันนั้น
ตะกี้คอยพาน้องเมยไปอีเด้ตอน
แต่กี้สวรภาน้องเมยไปอัน ไปหาหมออยู่ไทยพี่น้องที่
ช่วง ในมะขามเขาดังเลยว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะจนเมื่อยไป
ในมะขามเขาดัง มีแต่น้ำมูกไหลเด้อเนาะตะกี้นะ
เออบาดชีบาดบาดชีฮุจักคุณไปอำเภอขามไปเขากวดให้จำฮุจักว่ายังคาดัก กวดจนฮอดสวรรค์น่ะเป็นภูมิแพ้เบิด
ไปแล้วนะมาค้ามค่าหลัง
มาแล้วน้ำคามคาดัก
อืม
เอาในดิบมันบาดนี่กาบมันพุบาดมันก็เลยเจ็บบาด
มันอยู่ในแล้วมันบ่เห็นมันช่องบ่เห็น
อืมมันอยู่ใน
จนเขาเอากล้องเขาแย่เข้าไปช่องอยู่ในยังเห็น
นั่นแล้วคันอยู่ไทยเขามีกล้องเขาส่อง
อืม อันนี้ก็เขากวดให้คักเลย
อือฮึ
เราว่าพูดเขาจะไปไปแล้วไปถึงวันอาทิตย์ ไปพร้อมตลาดก็ได้
มื้อนี้หันก็วันพฤหัสบ่
ไปพร้อมเขาตลาดวันศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์พู้นแหละเออ ไปกวดก็ดีเด้เนาะ มันจั่งสิได้รู้ว่าเราเป็นอิหยังกันแท้แม่นกระเพาะแบบใดหั้นนะพี่น้องแบบไปกวดแบบส่องกล้อง
อืม เออ
ไปเบิ่งแถวใกล้นี่นะ
แต่ว่ามื้อนี้นะไปเบิ่งอยู่นี่ก่อน เมื่อคืนนี้ก็ไป มื้อนี้ก็ไป มันอยากเป็นเลยมันบ่ได้ยากเลยเนาะ มันเมื่อยวูบๆเข้าแล้วก็
แม่น
แต่ก็เป็นเลย
ขี่รถออกหน้าซื่อๆก็เมื่อยว่าๆเนาะ
ใครละบ่บ่ล้มแถวนั้นเนาะ พุ่นล่ะ เดี๋ยวไปมื้อนี้สิว่าจั่งใดกระเพาะอีกแล้วเนาะ ทางเรามีแต่กระเพาะเนาะ แต่กระเพาะมันก็หลายกระเพาะนะแหม
แม่นจักกระเพาะอิหยังแหน่
อืม แต่ว่าบอกแต่กระเพาะอย่างเดียวแหละมันบ่รู้แนวสิเฮ็ด
มันมันแน่นขึ้นมาในใช้หัวใจครับหัวใจมันเต้นไวแล้วมันก็แบบเมื่อยไปเลย
อืม
เพื่อหัวใจมันสิหยุด เต้นปกติมันก็เมื่อยบัดมันเต้นหยุดเต้นปกติแล้วมันก็เมื่อยบัด แล้วมันตึบๆๆบัดมันปกเต้นปกติแล้วเมื่อยขนาดเลย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันที่พุ่นแล้วเนาะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ได้